ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อปร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPG Shop ร้านเติม Robux เรท 6 เติมขั้นต่ำ1 บาท รายละเอียดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรท 6 เติมขั้นต่ำ1 บาทเท่านั้น ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
โอ้โห เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับวันนี้อยู่เกม Creature Tycoon อีกแล้วนั่นเองใน part 2 นี้พี่จะพาเราไปแนะนำกับสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักที่ชื่อว่าใช่มันคือเซเบรัส มันคือหมาน้อย3หัวนั่นเองเราจำตำนานของนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> เวียแชมป์บอกว่าเป็นซิลตัวเล็กโอเคเวียแชมป์ก็นั่นนะครับก็สัตว์เลี้ยงเซเบรัสนี้จะใส่ได้แค่ข้องละ1ตัวและจะได้ให้ status ยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดู มันจะเป็นตัวที่ทำค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะต้องใช้ quest 12 quest quest แรกเราจะเป็นต้องมี beaver นะครับ การที่เราจะหา beaver ได้นั้นเราเป็นจะต้องอัพบ้านขึ้นมาชั้น2พอชั้น2เสร็จเราต้องปลดล็อก candy เมือง candy นั่นเองโอเค เมื่อเราปลดเมือง candy ได้ใช่ไหมเราให้เรา warp เข้าประตูไอเนี่ย เข้าประตูตรงนี้แล้วไปที่ Candy Land Zone นะก็จะมีบีเวอร์อยู่ข้างในนั้นเดินเข้าไปลึกๆเดี๋ยวก็เจอแล้วอะ <laughs> เวียแชมป์เพิ่งรู้นายหัวล้าน ทีนี้ quest เซเบรัสไปยังไง เดินไปข้างหลังครับข้างหลังมันจะมีคล้ายๆกับ ประตู warp กรีกให้เราเดินเข้าไปเลยตรงโซนนั้น
ใช้เครื่องวาร์ปก็ได้นะ
ใช้เครื่อง warp ก็ได้แต่พอดีพี่เป็นคน ขยันเดิน <laughs> โอเคเมื่อเราเหยียบโซนมันก็จะ warp ปลืบไปเลย และนี่ก็คือ โลมกรีกหรืออะไรสักอย่างแต่ทำไมมันมีหมูอยู่ข้างบนด้วยนะ <laughs> รูปปั้นหมูแล้วก็จะมีเซเบรัสอยู่ตรงกลางเราเห็นไหมทางซ้ายมันจะมี
อ้อ
quest 12 quest เราจะต้องทำ quest พวกนี้เสร็จนะเราจะได้เซเบรัสอันนี้ก็จะเป็นประตู warp พาไปแต่ละ quest เนาะซึ่งตรงกลางจะเป็นเซเบรัส Click to claim เซเบรัส
เดินเข้าไปต่อยมัน แล้วเข้าฉากต่อสู้เลย
เซเบรัสจะประกอบไปด้วยหมาเยอรมันเชพเพิร์ดหมาปักแล้วก็หมาไซบีเรียนฮัสกี้ <laughs> มันจะดูยังไงอ่ะแบบเฮ้ยแต่มันมี3หาง
นี่ตัวอะไรวะ
เซเบรัสมันมีหางเดียวว่ามีรวมทั้ง3หางคือวันดีคืนดีเดี๋ยวหัวหมาปักแบบตาหลุดเจอมันจะเพิดแบบช็อกตายอะไรเนี่ยโอ้โห my god มาเรามาเริ่ม quest กันเลยก่อนเพื่อไม่เสียเวลาพี่คิดว่าคลิปนี้นานแน่นอนทีนี้มันมี12 quest ตามป้ายด้านหน้าเราต้องไปทีละ quest ซึ่งแนะนำให้เปลี่ยน DNA เปลี่ยน
ภารกิจแรกอยู่
DNA เป็น Beaver ก่อนเป็นประตูแรกแล้วก็เดินเข้าไปเห็นไหมมันเขียนเป็นเลข1เดินชนเข้าไป
แล้วเราก็จะมาอยู่กับพี่โต
พี่โตตรงนี้ใช่ซึ่งวิธีไล่พี่โตก็คือคลิกซ้ายจิ้มไล่มันและพี่โตมันชอบวิ่งกลับมาแล้วก็จะใช้
เรามีหน้าที่แค่ แล้วก็มา อุดกำแพง อุดกำแพง
พลังบีเวอร์ อุด
อีนั่นแหละ
ก็คือ
ไอ้ตาขี่คอมัน
ถ้าเราไม่มีบีเวอร์เราจะสร้างกำแพงไม่ได้แล้วเราก็จิ้มตูดพี่โตต่ออ๋อพี่โตโอ้มุมมันใช่เลยนะเนี่ยพี่โตวิ่ง run run run
อย่าเอ้ยกูรู้ละ
ขี่หลังมาขี่หลังมา
ผมจะเต้นไล่
แล้วก็บิวปิดไว้ย้ายพี่โตกลับบ้านเก่าแล้วก็ต้อนไปเรื่อยๆอ่ะฮอ
เดี๋ยวมันก็จะหนีไปเอง
สีเพนยา จนมันรู้สึกเขินอายแล้ววิ่งไปเลย จริงๆไม่เกี่ยวนะครับมันเราแค่จิ้มมันเพื่อไล่มันแค่นั้นเองแล้วก็บิวปิดรูไว้เพื่อไม่ให้มันย้อนกลับเพราะมันจะวิ่งกลับที่เดิม แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ quest แรกง่ายดี เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่ไล่เสร็จแล้วเลยกันนะ แล้วก็ อุดสองด้าน เยี่ยม ฮ่าฮ่า ตีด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 ี
แล้วมาเต้นล้อมรอบเต้นล้อมรอบมันท่าเดียวกันนะ
ดัน
มาเต้นมาเต้น
หนักเหลือเกินไป
แล้วก็สแปมคลิกคลิกรัวๆคลิกรัวๆ
เหมือนพี่กำลังดันตูดสิงโตพี่โต
ไปสิงโตแหละมุมนี้มันใช่มากเลย
ที่อุดรูก่อน
บลุงมันจะบอกว่า
นั่นแหละ
first hill มันเป็น quest ของ Hercules นั่นเอง12 quest มันบอกว่า quest แรก complete แล้วมันจะขึ้นปรุงเมื่อกี้แล้วเราก็เดินกลับไปมันจะมีป้ายบอกด้วยนะแต่พี่ลืมอ่านป้ายมันบอกว่าเป็นสิงโต
แต่มันจะเป็นสีแดงอยู่
of Nemea เป็น quest แรกของ Hercules ให้ล่อสิงโตกลับไปที่ถ้ำนะเพื่อเสร็จ quest
มันจะแดง
ต้อง reset character แล้วทุกคนเห็นไหม ทแลน1ใน 12โอ้ย1ใน 12พี่เกียวตายก่อนคลิปนี้อาจจะถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้ทุกคน ด่านที่2ให้เจอกับไฮด้าอู้ ให้หยิบคบไฟจากนั้นสู้กับไฮด้าโดยโอ้ยพี่จะเลือดหมดแล้วให้กำจัดหัวไฮด้าทิ้ง
ที่มัน
โอเคอธิบายด่านนี้ใหม่ ด่านนี้ปกติมันจะมีหัวไฮด้านะพอเราเอาเมาส์คลิกซ้ายคือต้องไม่ถืออะไรไปคลิกเพื่อลดเลือดมันแล้วก็หลบลูกไฟไปด้วยแล้วก็เอาคบไฟ ไปจิ้มมันเพื่อไม่ให้มันฟื้นหัวคืนมาพอเราทำเสร็จแล้วก็กดกับรูปปั้นตรงกลางเนาะ นี่ก็จะเสร็จเห็นไหมอธิบายเสร็จใน10 วินาที quest ที่3ของเฮอร์คิวลิส The Sen อะไรนะ Ceryneian Hind อ่านไม่ถูกคือมันบอกว่าให้ทำให้กวางมันเหนื่อยอ่ะจากนั้นก็จับมันพอมันเหนื่อยเสร็จใช่ไหมมันก็จะไปที่บ่อน้ำแล้วก็จับมันตอนที่กำลังกินน้ำอยู่นั่นแหละวิธีทำให้มันเหนื่อยก็บูลลี่มัน
เอาตัวถูๆในไทยกับมันแล้วก็กดคลิกไปรัวๆแล้ว stamina มันก็ค่อยๆลด
คลิก ใช่ต้องคลิกรัวๆให้ stamina มัน อูกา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  <laughs> เหนื่อยสิ
นี่คือเกมสกปรกนะมันคือการ
น้องกวาง คาเบดงโอ้ยท่ามันใช่อีกแล้ว
ผมได้อีกได้อีก
เหนื่อยให้เร็วกว่านี้สิตัวเองแล้วมันก็ไปพักที่บ่อน้ำจากนั้นได้เวลาของคุณเก่งวิ่งไปจุ๊บตูดมันเฮ้ยน้องกวางขอละจับเจาะได้แล้วคือทำให้น้องกวางเหนื่อยพอน้องกวางเหนื่อยไปกินน้ำแล้วก็ไปจับตูดมันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ
ได้ไหม
quest ที่สี่ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยย่า
อ่ะ
quest นี้ให้ล่อหมูป่า
ไปช่วยหมูป่า
quest นี้ก็
ให้ล่อหมูป่าไปที่เสา จากนั้นคลิกเพื่อฝึกมัน ระวังเขาช่างโมโหและหัวร้อนมากๆเลย
ชนทีเดียวตายเพราะฉะนั้นระวังด้วยไม่ใช่การพุ่ง
ทีเดียวตายนานี้
ใช่
ปอล่อให้ปอล่อ
วิ่งวิ่งใกล้ ถ้ามันใกล้ก็ double jump
อ๋อ นั่นไง มาที่เสาดิคะ ขี้แตก ขึ้นไปยังไง
กระโดดรัวๆแค่กระโดดรัวๆไม่ใช่กระโดดทีๆ
อ่ะ อู้ ฮ่า
แล้วก็คลิกที่เสา
ตรึงฮ่า quest complete ไอ้พื้นสีขาวนี้ห้ามโดนนะครับ มันเป็น damage ให้โดดรัวๆ
โดด
ทีนี้ quest ต่อไป quest ที่5 quest ที่5เขาบอกว่าให้คุยกับชาวนาเมื่อไม่มีขี้ตกลงมา หมายความว่าไง เมื่อไม่มีขี้เหลือ
เห็นม้าขี้แตกตรงนี้ไหม
นี่คือ
What
วุ้ชช็อตเลย
ม้านี้มันผลิตอะไรได้เร็วขนาดนี้เลยเนี่ย
ถามเลย
<laughs> อย่าบอกนะว่าเราต้องมานั่งกดขี้ทุกอัน
ม้าขี้แตก ใช่ ตรงนี้แนะนำให้ใช้ auto click ซะไม่งั้นนายคลิกจนมือหงิก
โอเคทุกคนได้เวลาทำความสะอาด
ตอนนี้เรากำลังจิ้มขี้มันขี้มันบดละเอียดไปกับพื้น
โอ้แต่ละ quest
พี่ปอไปเก็บด้านบน
ชวนเหนื่อยมาก
พี่ปอไปเก็บด้านบนนะผมบอกแล้วคุณตามันไม่ธรรมดาเชื่อยัง
มันไม่ธรรมดาแต่มันเมื่อยนิ้วแล้วม้ามันก็ขยันอี้จังเลยนั่นมันอี้เพิ่มอีกนั่นน่ะฆ่ามันก่อนได้ไหม
ม้าขี้แตก
ดีนะมากันหลายคน ถ้ามาคนเดียวดีพี่นั่งเก็บกันตาเหลือก โอเคเมื่อเราเก็บหมดแล้วก็คุยกับชาวนา
ยังมีชั้นสอง
เฮ้ยพอกดแล้วมันพุ่งออกมาอีกก้อนหนึ่ง ประเด็นคือมันน่าจะออนนานมากขี้ตรงนั้นเลยแบบเยอะมากเลยอะ
อย่าอาย
เป็นวงรอบๆอ่ะน่ากลัว
มาขี้แตก
อยู่ดีๆก็อยากกินแกงเทโพขึ้นมานะแกง
รู้ไหมของจริงถ้า
มันเปรี้ยวๆ เขาบอกว่า
อันนี้นก
ให้ได้มาลาก้าไม่รู้คืออะไรแต่ให้ใช้เพื่อทำให้ไอตัวที่ชื่อว่าสติมฟาเรียนมันกลัวอ๋อทำให้นกมันกลัว30ครั้ง ระวังขี้พิษด้วย <laughs> ทำไมต้องขี้พิษอู้พี่เข้าใจคำว่าขี้พิษและสีแดงอ้าวพุทธ
ลองแตะบ่อน้ำดูสิ
ไม่ <laughs> พี่รู้ว่าแตะแล้วตัวแตก อ๋อนี่ไงมาลาค่า
เดี๋ยวแจ็ค
มันเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะทุกคนที่เวลาเขย่าแล้วมันจะมีเสียง ซึ่งเราต้องเขย่าให้นกพวกนี้มันตกใจ30ครั้ง ยิ่งเราเขย่าใกล้ๆกับตรงที่มีนกเยอะบริเวณนั้นเราจะ เลขขึ้นเร็วถ้าเลขถึง30แล้วก็ชนะไปเลย แต่ระวังด้วยมันอุนจิทับหัวเราได้ ถ้าเราอยู่ตรงกลาง4ตัวเราก็จะขึ้นทีละ4หน่วยอย่างรวดเร็ว หาจุดที่เป็นตรงกลางอ่ะเอาตัว double jump มาตัว speed up พี่ว่ามีชีต้าไว้ก็ดีโอ้เดี๋ยวเลื่อนมุมมันใช่มากเลย
คือโอกาสเสี่ยงที่สุด หาจุดที่โอกาสเสี่ยงที่สุด
พี่ครบ 30 ครั้งมันบอก quest ที่6สำเร็จแล้วกลับบ้านได้ เดี๋ยวหลังๆนี้เดี๋ยวพี่จะออกทางประตูแทนนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกที่พี่ออกทางประตูให้ดูเป็นเพราะว่าเช็ค quest ว่ามันเสร็จแล้วไงแต่ถ้าพวกเรารู้แล้วก็ ออกทางประตูเราจะได้ไม่ต้องรอ buff มันโหลดใหม่เนาะก็เหลืออีก6 quest นะครึ่งทางแล้วเหนื่อยจังต่อไป quest ที่7 quest ที่7คือให้ล่อวัวกระทิง ไปที่ทุ่งดอกไม้ระหว่าง
อย่าแตะกระบองเพชร
ต้นไซเพรสแล้วก็จากนั้นก็ฝึกมัน น้องวัว
โอ๊ยอย่าไปอย่าเอาไปกลางเยอะ
มอ
หมู
อย่าไล่มาทางนี้ โอ้ย what what
มันหายไปไหนแล้ว เวทมนต์เวทมนต์
มันมีแก๊งล็อกเก็ตขโมยวัว
มีด้านบนอยู่นู่นอยู่นู่นไกลๆบนฟ้าจุด
ไปเลยพี่ซิว
ไม่พี่เอาตรงนี้แหละพี่งอนแล้วโอเคแล้ว
เล็กๆนี่ผมเห็นตัวเล็กๆ
โดดเลยโดดเลย
เย่เสร็จแล้ว
จุดเล็กๆบินไปแล้วโอ้ไกลมากไกลมากไกลมากเลย
quest ที่ 7 อุ้ย <laughs> คือพี่ว่าเขาน่าจะยืนบนวัวแล้วเหมือนวัวเดวัวเขา movement มันซ้อนกันนะวัวเลยเป็นบอทดีดขึ้นข้างบนสลับ ประตูที่ 8 ของ quest เซเบรัสนะครับ quest ที่ 8 นั้นก็คือเราจะต้องไปหาแครอทหรืออะไรสักอย่าง 4 อย่างจากแต่ละที่ ซึ่งที่พี่ให้เตรียมเงินเยอะๆเกือบ 100M ก็เพราะว่ามันจะเป็นต้องเปิดชั้น 2 แล้วก็ซื้อ map ซื้อ warp พวกนี้ทีละ 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน แล้วมันค่อยๆแพงขึ้น จนอันสุดท้ายที่ต้องไปก็คือ 30 ล้าน นั่นคือ Polar Ridge Zone นั่นเองแล้วพี่ก็ปลดล็อกไปก่อนนะ โอเค ทีนี้พี่ต้อง warp ไปทีละเขต เขตแรกแนะนำให้ไป Candyland Zone เมื่อเรามาถึง Candyland Zone แล้วนะครับ ให้เราหาไอ้ตรงที่มันเป็น ท่อนไม้สุดปลายน้ำไกลๆตรงนั้น ให้วิ่งไปหามัน เห็นไหมว่ามันจะมีบีเวอร์ตัวแรกด้วย แล้วก็ลองมองดีๆ มันจะมีแครอทแอบอยู่ แครอทโตเก็บยากจัง
คุณตาทำ quest ไหนอยู่นี่
พี่ได้ละ มันต้องมุดๆหน่อยอ่ะ แล้วกดอย่างยากเลย โอเค เมื่อเราเรนเดียร์เรนเดียร์ถีบ พอถึงแบบตรงนี้นะครับ อย่ายืนบนพื้นนานๆ เราจะระเบิดบูม
กระโดดรัวๆ
เห็นไหม บ้านเยติ ข้างหลังจะมีแครอทสีขาวให้กด เราก็จะ unlock แครอทสีขาวนั่นเอง แครอทอันที่ 3 Dark Cave Zone
แอร์หลอดยัง
โอเค ได้ เริ่มมา ไม่นะ โอเค หลังจากที่พวกเราเดินเข้ามาในถ้ำตรงนี้นะครับ เดินตรงมาตรงนี้ เราจะเห็นไอเห็ดแท่งหนึ่งที่อยู่มีรูอยู่ทางขวา กระโดดขึ้นไปบนนี้ เราจะเห็นเนี่ยแครอทดำๆ ใช่ มันก็ลึกลับนิดนึงนะ ต่อไปไปโซน Wild Savanna โอเค เดินผ่านโซนฮาซิเพนยา แล้วก็เดินตรงยาวมาตรงมุมตรงนี้นะครับ เราจะเห็น Safari Guide นั่งตั้งแคมป์กันตรงนี้ และตรงปลายจะมีแครอท อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หน้าตามันจะอยู่เหมือนหัวหอม <laughs> โอเค แครอทสีม่วงได้แล้ว ไป เราไปส่ง quest ที่ 8 กันเลยดีกว่า หลังจากที่เราได้แครอททั้ง 4 แล้ว เราไป quest ที่ 8 กันเลยนะครับ ก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะ รอบนี้เราจะมีแครอทให้ส่งด้วย ส่ง สุดท้ายก็ส่งไปแล้วอร่อย บิงเวแครอทสีขาวไม่ใช่กินแก่พอให้ไปมันบอกโอ้อร่อย เอาแครอทสีดำมาไม่งั้นฉันจะกินแกแน่ๆเลย ชัวร์เลยนั่นไง แล้วก็มันจะโอ้อร่อยแล้วก็เอาแครอทสีม่วงมาไม่ใช่กินแก่แล้วก็อร่อยโอเค มาถึงแล้ว โดนม้าขังเอาไว้เพราะไม่มีแครอทให้ฉะนั้น quest เราเสร็จแล้วครับต่อไปเป็น quest ต่อไปกันเลยนะจ๊ะ quest ที่ 9 เราจะต้องให้ทำให้ queen ฮิปโปลิต้าพึงพอใจ quest ล่ะ ใช่ฉันจะให้ quest คุณเอง จงเอาสัตว์มาให้ฉัน คำใบ้ม้าบวกตืดๆเขาบอกว่าแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยว
ใช่ทุกคนถ้าเจอ quest ยากสามารถกด reset ผ่านทางรูปปั้นนี้ได้ด้วยนะ กดแล้วมันจะเปลี่ยน quest ให้เราเผื่อมันยากไป เดี๋ยวนะ เลือดอุ่นกับเลือดเย็นผสมกันโอ้โห นกกระจอกเทศไหม <laughs> เปลี่ยนเถอะติด cooldown 1 นาที สำหรับโจทย์ของพี่นะคือโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกันโอเค มา เลือดอุ่น คือนกยูง เลือดเย็น ตัววรนุช นี่ไงแล้วเราก็ได้คอกคาไทตัวเมื่อกี้ เวลาที่เราทำไปแล้วอะ แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเผื่อเรางงไงเราก็ต้องแก้ปริศนาด้วย ถ้าคิดว่ามันยากไปก็เปลี่ยนได้แต่ส่วนใหญ่มันจะมีสูตรของมันอยู่แล้วอ่ะพี่ก็จะไปส่ง ใช่ไหมจ๊ะ มันบอกว่าใช่โอเคงั้นพี่ผ่านละเย่จบ quest ที่ 9 เรียบร้อย quest เฮอร์คิวลิส quest ที่ 10 โหโหโห คุณคิดว่าจะเอาชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอ ลองดูสิ ให้เลือกค้อนกรรไกรกระดาษ จากนั้นฉันจะให้เวลา10 วิเพื่อตัดสินใจอะนะ พี่ชอบกรรไกรอย่างน้อยถ้าพี่แพ้พี่ยังเอากรรไกรทิ่มหน้ามันได้มันออกกระดาษ
อุ้ยยาได้ภายในตาเดียวผมเล่นตั้ง
ฮ่า
หลายรอบเกิน10อะ
อย่าสู้กับคนที่มีดวงพุตโต โอเคต่อไป quest ที่ 11 นะครับ ช้อปปิ้งแทนกันหน่อย
เวที 11ไปแบกโลกกันเถอะเบ่ง
แบกโลกทั้งใบ ดูเขาเศร้าให้เราไปช่วยแบกโลกนะครับเขาบอกว่าโอ้มันต้องหนักมากแน่ๆเลยฉันอยากจะช่วยเขาจังเลยจัดไป คือให้เราคลิก on time จึก คลิก
ติ๊ก
ก็คื
ตรงนั้นอะ
อเราคลิกตอน เห็นไหมคลิกตอนในวงกลมผ่านตรงกลาง ซึ่งก็ต้องให้เขาไป กินแอปเปิลไปก่อนเนาะ เราก็คลิกไปเรื่อยๆไม่มีอะไร <laughs> คลิกสบายๆให้ตรงเวลาโอ้โลก พี่จะทำโลกหล่น ใช่พี่จะระเบิดโลกใบนี้ Silserker คือจอมมารผู้ชั่วร้ายที่เอาโลกทั้งใบไปโยนทิ้ง เราบอกโอ้โหหนักจังเลยนายก็กินแอปเปิลแล้ววางโลกทิ้งไว้สิ
<chuckles>
ไอ้เมื่อกี้คือให้กดมั่วๆนะ กดอะไรก็ได้ตามที่เห็น อันนี้กดนำหน้าไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ เพราะว่าถ้ากดเป๊ะมันไม่ติดไงไม่รู้ อ๋อกิ๊กฟาส
เกมนี้มันสุดจะไม่สมเหตุสมผลผมสามารถดันคุณออกมาจากโลก อยู่เนี่ย
โอ้กิ๊กฟาสคือกิ๊กเร็วๆ สำเร็จครับ โลกระเบิด
ผมโค้งกันมาแล้วก็กลับไป
เย่เสร็จแล้ว
อันสุดท้ายออบบี้ง่ายๆ
เอ้ยเดี๋ยว แล้วอี quest นี่มาได้ไง อู้พุทธพี่แบกโลก
นานี้
<laughs> พี่เอาโลกมาข้างนอกแล้ว
ผู้ครอบครองโลกไป
ยึดของโลกพอไปดูห้องนั้นสรุปห้อง bug แน่เลย ไม่ bug หรอกใช่ไม่ bug เลย <laughs> จริงพี่ขอโทษครับ
ตายยึดครองโลก
เราไปที่ห้องสุดท้ายกันเลยนะครับ ห้องสุดท้ายเป็น obby ง่ายๆพุทธบอก โอ้พุทธแค่เรา double jump ได้มันก็โกงแล้วอะ
อือฮึ
ไปทางนี้เหรอ
ไปทางนี้ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งกลับไม่ได้ แล้วก็มาคุยกับเคเบลัสซะแล้วก็กลับมาทางนี้นะกลับทางนี้นะคุณตา
เซบารัตโต หวัดดีเซบารัส อยากมากับฉันมาเซบารัสจมูกแดงด้วย เซบารัสบอกว่า ชั่ว แน่นอนฉันเบื่อมากเลย
ว่า
เซบารัสนายบังทางเรามากเลย มันบอกว่า ถึงฉันจะมี3หัวนะแต่ฉันก็ไม่ได้กิน3เท่าหรอก แล้วที่ฟาร์มนายมี แสง
ตาไม่ใช่เดินกลับมานี้เดินไปเหยียบสีแดง
เอาใหม่ อ๋อ เซบารัสคุง โลกมันบัง <laughs> คือเราต้องไปเทรนสีแดงนะทุกคนเมื่อกี้พี่ดัน เผื่อ double jump ขึ้นไปเลย easy แนะนำไม่ใช้สัตว์ที่มี ใช้ชีต้าก็ดีนะ เพราะมันจะเป็น super run ใช่
แมว เอาเป็นไฮยีน่า
หวัดดีเซบารัส
ไม่เอา
อย่ามากับฉันมาชวนอีกรอบ
เฮนู
ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
มานี่ใส่ประตูไงประตูนรกเซบารัสมันคุมประตูไง
อ๋อ คือสรุปไม่คุมแล้วใช่ไหมเบื่อไปอยู่ที่นั่งเล่นที่ฟาร์มดีกว่า
เดือด
เขาบอกว่าฮาเดสไม่เล่นกับฉันหน่อย จริงๆเซบารัสเป็นหมาของฮาเดสนะฮาเดสคือเทพแห่งความตาย
ผู้บุกนรก
เย่
Mission complete
completo พี่ reset ดีกว่าจะได้เห็นหน้า quest ครบๆ โอ้ยโลก <laughs> วู้เสร็จหมดทุกคนเห็นไหมเครื่องหมายถูกครบสวยงามปิ๊งปลัง
นี่เราสามารถทำทุกอย่างได้นะทั้งยึดครองหมาในนรกและยึด
ยึดของโลก เฮ้อฉะนั้นถ้าเราทำ quest ครบเราจะได้รับหมามาครอบครองนั่นเอง
บ้าหมา
กดที่แท่นนะอย่ากดที่ตัว <laughs> กดจะครบนะ สำหรับเซเบรัสนะครับ เซเบรัสจะให้ตังค์ 2,000 ต่อวินาทีนะแต่ว่าขายแล้วไม่ได้ตังค์ซึ่งพี่จะโคลนเซเบรัสไว้2ตัว เซเบรัสสามารถใส่ได้แค่1ตัวต่อ1คอกเนาะฉะนั้นพี่จะเอาไอสัตว์พี่ออกคอกนั้น1ตัวเนาะ จากนั้นก็ให้มันนับเวลาไป แล้วทีนี้พี่จะไปดู ตรงนี้ก่อน Cerberus ไม่สามารถพามาวิ่งเล่นได้นะเอาไปนอนสวยๆอยู่ในคอกอย่างเดียว แต่ว่าตัวหนึ่งแพงตัวหนึ่งแพงมาก ขนาดว่าไอตัวที่พี่คิดว่าตัวละ460ต่อวิว่าเยอะแล้วนะ พี่เจอไอ Cerberus อะตัวละ 2,000 อะสุดๆไปเลยสำหรับใครที่อดทนทำ quest ได้พี่ยอมรับว่ามันคุ้มค่าจริงๆ เห็นไหม แล้วก็ได้น้องหมา Cerberus มาเลี้ยงแล้วน่ารัก มันให้ candy ให้เป็น shiny ไม่ได้ เอาไป trade ไม่ได้ นะจ๊ะ ยืนสวยๆในฟาร์ม นั่นแหละคือ Cerberus วินาทีละ 2,000 ได้ปั๊บฟาร์มอย่างรวย shiny ไม่ได้อะไรไม่ได้เลยมายืนสวยๆคอกละ1ตัวเท่านั้น วินาทีละ 2,000 ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ ค่อนข้างทำ quest ที่ค่อนข้างนานทีเดียว quest 12 quest เนี่ยแล้วบาง quest ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะในการเปิดด่านด้วย ก็นั่นแหละครับสัตว์เลี้ยงเซเบรัสก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะบ๊ายบาย